ที่ Dairy Home เราเนี่ยนะ เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นโรงงานที่เป็น Zero Waste ลองคิดดูว่าโรงงาน Dairy Home ถ้าทิ้งน้ำเสียลงไปในคลองอย่างเงี้ยน้ำใสๆอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันรับรองว่าน้ำเน่าแน่นอน การจัดการของเสียเนี่ย มันก็คือรู้จักการเอาของที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย มาทำให้เกิดประโยชน์ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าพลังงานในการจัดการเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนกันมาเป็นรายได้ เปลี่ยนน้ำเสียให้มาเป็นกุ้ง เปลี่ยนเศษอาหารให้มาเป็นไข่ พวกนี้มันสามารถทำได้ครับ ที่เห็นเนี่ยเป็นถังจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วเราก็จะปล่อยลงไปเลี้ยงอาร์ทิเมียข้างล่าง วิธีการกินอาหารเขาก็คือว่าอ้าปากแล้วก็กรองสารอาหารที่อยู่ในน้ำตัวนี้เมื่อเช้าเราใส่ไว้เขียวปื๋อเลย ปรากฏว่าเขากินจนกระทั่งน้ำเนี่ยใสละ เราก็จะช้อนเอาตัวแก่ออกเอาไปให้เป็นอาหารกุ้งนะครับ ตามมาครับอาร์ทิเมียไปไหนมาดูเลย วิธีการก็คือเอาอาร์ทิเมียเหล่านี้เอามาให้พวกนี้กินครับเนี่ยในนี้จะมีกุ้งเต็มไปหมดนะครับ เราก็จะเลี้ยงอยู่เงี้ยนะครับ จากตัวเล็กๆ เราจะเลี้ยงอยู่ที่นี่จนอายุเขาได้ประมาณสักปีหนึ่งก็จะได้ขนาดที่สามารถเอาไปทำอาหารได้ นั่นก็คือจบกระบวนการ รีไซเคิลน้ำเสียของ Dairy Home ครับ แล้วมันดีไหมที่จะทำดี เพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ไม่มีของเสียออกไป ใช้ของเสียให้เป็นประโยชน์ ที่สำคัญมากเลยก็คือว่า มันไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเราแย่ ถ้าเราเริ่มดูแลโลก ดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนเรานะ โลกก็จะรักเรา นะครับ เราก็จะอยู่ได้ครับ